ต้มแห้ง เนื้อแดดเดียว เอ้ยเนื้อหมูทอดแดดเดียวครับ น้ำตก ใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาทานที่นี่ได้เลยหอยคำ กินส้มตำเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามากินไอติมต่อ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการจอโอโจไม่โทโจนะครับ เดี๋ยววันนี้ เป็น EP ที่สี่แล้วเราจะไปกินอะไรไปดูกันเลย ครับและตอนนี้เราก็อยู่ร้านลาบซอยแปดนะครับที่ผมจะพามานะครับร้านนี้ชื่อร้าน ลุงบูลซอยแปดนะครับก็อยู่ไม่ไกลครับเดินเข้าในซอยมาประมาณเท่าไหร่นะครับห้าสิบเมตรประมาณห้าสิบเมตรนะครับ และนี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูเด็ดของวันเราวันนี้อะไรกันไปดูครับ สวัสดีครับอันนี้ร้านลุงบูลนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ อันนี้นะครับเนื้อ
เนื้อครับ
อาหารสิงโตนะครับ ว้าว อันนี้เราจะลาบนะครับลาบแบบไหนครับเนี่ย
ลาบลาบลาบดิบ
ลุงบูลร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
อ่าตั้งแต่ปีสี่สองครับ
ปีสี่สองนี่นับจากปีนี้ก็กี่ปีเนี่ย สี่สองเหรอ
อืมปีนี้หกหกสาม
หกสามโอ้โหนี่เกือบยี่สิบกว่าปีนะสิบเก้าปีนะ อือหือ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะในซอย แถวแถวจรัญแปดเนาะใช่ไหมครับ
ร้านแปดวัดจมูล
แวะ วัดเจ้ามูลนะครับนี่วัดเจ้ามูลโอ้โหมีวัดด้วยตรงนี้ อิ่มบุญเสร็จแล้วมาอิ่มท้องได้ได้เลยใช่ไหมครับ มาดูกันครับอันนี้ก้อยก้อยเนื้อแบบผมนิดนึง
นี่ผ้าผ้าคีริ้วครับ
ครับผม ผ้าคีริ้วไม่ใช่ผ้าคีริ้วเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรนะครับ
อ่า ไม่ครับ
ผ้าคีริ้วนี่คือส่วนไหนของเนื้อครับ
อ่ามันเป็นอ่าข้างในวัวครับ
ข้างในของนี่ตัววัวอ๋ออ่ะเชิญเลยครับ
ใส่ก้อยครับ
อืม คนอีสานนี่ต้องกินนะครับเรื่องตรงนี้นะ
ขาดพวกนี้ไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้จริง
ข้างหน้าเนาะ คือไปสะกอนแมนแล้วหล่นโต
ขั้นตอนแรกใส่อะไรครับข้าวคั่ว
โอ้ พริกป่น
นะผงนัวเล็กน้อยแล้วก็พริกป่นนะครับตามใจชอบนะครับ
พริกป่น ตามใจชอบครับน้ำปลา แล้วก็ดีขมๆครับ
ดีผมผมครับอันนี้ดีแท้ป่ะครับโอเคครับผม
แน่นอนครับ ดีแท้ครับ
ใส่นิดนึง
ใส่นิดนึงแล้วก็รสชาติ
แล้วแล้วตามใจชอบเนาะอันนี้เนาะ
ตามใจชอบครับแล้วก็เลือดครับ
ใส่เลือดเลือดนี่ขาดไม่ได้นะ
ขาดไม่ได้
เป็นบรรยากาศสไตล์บ้านๆนะครับอีสานอีสานนิดนึง
สไตล์ของลาบยโสครับ
ใครที่ผ่านมาเรียนอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ครับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามแวะแวะมากินได้นะครับตรงนี้ เปิดร้านเปิดทุกวันไหมครับ
เปิด
ลุงบูลครับ
จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลาล่ะมีเวลาไหม
ตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่มครับ
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ครับ
อ๋อ ว้า
มาแล้วครับ
ว ครับผม มันได้นะตรงนี้ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะ
ต้อง
เสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วกระเทียมสักหน่อย
เรียบร้อยโอ้โหตกแต่งด้วยกระเทียมเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีพริก
พริกสดหน่อยสักสองสามเม็ด
ว้าว
โอเคนะครับ
โอ้โห อันนี้คืออะไรครับ
น้ำตกหมูครับ
น้ำตกหมูนะครับ
ครับ
ว้าว
น้ำตกคอหมูย่าง
น่าทานมากเลยครับ เทเลยเทเลย ร้านนี้อร่อยมากเลยครับ เรียบร้อยโอ้ว้าว ถูกไหม ส่วนอันนี้ทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ต้มแห้ง
ต้มเนื้อต้มแห้งค่ะ
ต้มแห้งเนื้อใช่ไหมครับ
ต้มแห้งเนื้อ
ต้องบอกว่าถ้าใครมาร้านนี้ต้องสั่งใช่ไหมครับ
ค่ะได้แซ่บหลายค่ะ
แซ่บหลายนะครับ
ค่ะ
ว้าว อันนี้ เป็น อันนี้อันนี้อะไรครับลุงบูลครับ คอนโดหมูอ่ะคอนโดหมูอ่ะ
หมูแดดเดียวครับใส่คอนโด
หมูแดดเดียวคอนโดใส่คอนโดให้เขานิดนึงว้าวอันนี้เมนูที่ทุกคนทุกคนต้องสั่งเลยนะครับนี่อีกอีกชิ้นหนึ่งอีกเมนูหนึ่ง ร้านเป็นรถเข็นเล็กๆนะครับอยู่ในหนึ่งห้องตึกแถวหนึ่ง ประมาณสี่ชั้นนะครับ ก็ดีลุงบูนี่เปิดที่นี่มาเท่าไหร่นะเกือบจะยี่สิบปีใช่ไหมครับตั้งแต่ปีสี่สอง แล้ว ตรงนี้เราเราเช่าเขาหรือว่ายังไงครับเนี่ย
แต่ก่อนเช่าครับแต่เดี๋ยวนี้
แต่ก่อนเช่า ขายดีจนแบบ ซื้อเลยซื้อขาดเลย แล้วลุงลุงบูนบอกได้ไหมว่ารายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน
ก็เดี๋ยวนี้มัน พออยู่ได้ตอนเนี้ย
พออยู่ได้เนาะช่วงโควิด
โควิด
แต่รับประกันร้านนี้นะใครผ่านไปผ่านมานะครับโอ้โหดูเมนูเมนูป้าย ราคาไม่แพงครับทั่วทั่วไป ครับ และนี่คืออ่า ลาบเนื้อหรือว่าก้อยเนื้อนะครับของทางอีสานสูตรอันนี้สูตรไหนครับนี่ ยโสธรนะครับเดี๋ยวมาลองกันว่าทีเด็ดเราจะเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ ว้าว อือหือ อือหือข้าวเหนียวนิดนึง อือหือ กับข้าวเยอะมากเลยครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาทานที่นี่ได้เลยผมขออีกคำ อือหือ อือหือ รสชาติ กลมกล่อมมากมีความขมของดีที่เราใส่ไป สักคำ ยังไม่รู้รสชาติ อือหือ อร่อยครับอร่อย กินส้มตำเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามากินไอติมต่อ อันนี้มีร้านชื่อชื่อร้านไอติมไหมลุง ไม่มีร้านนี่ไงไอติมกะทิสดนะครับ ร้านนี้อร่อยมากทุกๆเที่ยงนะครับ เขาจะมาจอดอยู่หน้าร้านส้มตำร้านนี้แหละ นะครับ เรียบร้อยเกลี้ยงครับผมเกลี้ยงครับผม ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาในแถวแถวละแวกจรัญนะครับ แล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม แวะขอแนะนำเลยอร่อยมากร้านนี้เกลี้ยงครับผมบอกเลยนะครับ อยู่จรัญซอยแปดเดินเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ